หมอสมศักดิ์คะดูเหมือนว่าโรคลมชักเนี่ยจะสามารถเกิดได้ในหลายอิริยาบถเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินการนอนการใช้ชีวิตประจำวันตามปกตินะคะทีนี้อยากทราบว่าถ้าสมมติว่าโรคลมชักมันเกิดในตอนนอนหลับอยู่เนี่ยค่ะมันมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วโรคลมชักอย่างที่น้องโมพูดเนี่ยถูกครับเกิดได้ทุกอิริยาบถแล้วก็การเกิดขณะนอนเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับความสำคัญยังไงเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ย ตัวคนที่เป็นเองก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีอาการชักเพราะตอนนอนก็ไม่รู้สึกตัวอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันทำไมปวดเมื่อยหรือตื่นขึ้นมามีปัสสาวะราดอันนี้สงสัยน่าจะชักหรือตื่นขึ้นมาตกเตียงไปแล้วนะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับอันที่สองก็คือว่ามันมีอาการผิดปกติทางด้านการนอนครับที่เกิดขึ้นเช่น การนอนแบบดิ้นซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายกับอาการชักอันนี้ก็จะแยกยากสมมุติว่าเกิดสามีเป็นภรรยานอนอยู่ด้วยคืนหนึ่งสามีก็มีอาการดิ้นอย่างรุนแรงแขนขาเตะขึ้นมาอย่างเงี้ยภรรยาอาจจะงงว่าตกลงอันนี้
ละเมอ
สามีเธอนอนละเมอนอนดิ้นหรือว่าเป็นอาการชักแบบลมบ้าหมูอันนี้ก็ยากขึ้นถูกไหมครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชัก นะครับในต่างประเทศนะครับยังไม่มีข้อมูลในประเทศไทยบางคนก็นอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเฉยๆเหมือนไหลตายครับอันนี้ก็พบได้แต่ยังไม่มีข้อมูลในประเทศไทยว่าคนที่เป็นโรคลมชักแบบลมบ้าหมูแล้วก็ควบคุมยากเนี่ย นอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลยหรือเปล่าอันนี้ในต่างประเทศมีข้อมูลฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์กันของการนอนนะครับกับการที่มีอาการชักที่สำคัญต่อมาก็คือว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยแหละครับอันนี้สำคัญนอนไม่พอก็ทำให้เกิดอาการชักเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ในทางอีกฝั่งหนึ่งปรากฏว่าคนที่เป็นโรคลมชักก็ต้องทานยากันชักคราวนี้ยากันชักส่วนใหญ่ก็จะง่วงก็ทำให้หลับได้บ่อยเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางคน ขับรถอยู่ก็ยังจะหลับอันนี้ไม่ชักนะครับแต่หลับในก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือแม้กระทั่งยากันชักที่เราบอกกินก่อนนอนนะครับบางทีเรานอนหลับไปแล้วก็เลยลืมกินยาอันนี้ก็ส่งผลกระทบหรือเกิดความเข้าใจผิดในบางคนว่าหลับทีไรก็กินยากันชักทุกทีฉะนั้นนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เรียกว่าไหนๆพูดเรื่องโรคลมชักเนี่ยก็ต้องพูดครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างโรคลมชักกับการนอนด้วยครับ